ในตลาดเมื่อกี้นี้ตลาดตรงที่ไม่ได้ไปดูนานแล้วนะ พอไปดูฮะโอ้โหตลาดคนปิดไปเยอะเลยเกินครึ่งตลาดเลย
หมายถึงคนขาย
ไม่ใช่เขาแปะป้ายให้เช่า แปะป้ายเลยที่ตรงนี้ว่างให้เช่าบานเลย ไปเห็นกับตา ร้านเจ๊งกันละเนระนาดวินาศสันตโลเจ้าทั้งหลาย ขอต้อนรับสู่ยุคเสื่อม ถ้าใครสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเจ้าจะไม่เสื่อมเข้าใจไหม เจ้าเข้าใจกันหรือเปล่าถ้าเจ้าสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเจ้าจะไม่เสื่อมจากความดีเข้าใจป่ะ นี่จริงๆคนน่ะไม่ค่อยเชื่อผมหรอก พอผมบอกว่ามันเข้าสู่ภัยเศรษฐกิจทิปทิป นะคนรักลูกทุ่งนะสวัสดีนะครับนะทิปทิป นะ สวัสดีเจ้าทั้งหลาย ผมไม่ค่อยเข้าไปนี่กับใครเนี่ย นะไม่ชอบจัดร่วม นะนะไม่ชอบจัดร่วมเลย